ควันหลงจากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลลายพรางที่ยังคุกรุ่นต่อเนื่องคือปมของน้องรองบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ถูกกลุ่มงูเห่าในพรรคเล่นใหญ่บทกราบเท้าของดารารุ่นเก่า1ใน6สสพรรคพลังประชารัฐจังหวัดสมุทรปราการทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเขย่ารัฐบาลและความสัมพันธ์แก๊ง3ปอทั้งพี่ใหญ่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกและบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องนี้ทำให้กระแสการปรับคณะรัฐมนตรีในอนาคตอันใกล้เริ่มจะมีเค้าลางความเป็นจริงเพิ่มมากขึ้นโดยมีข่าวปล่อยออกมา2ทางคือทางแรกโยกพลเอกอนุพงษ์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วปรับเจ้ากระทรวงคนปัจจุบันให้กลับบ้านไปเลี้ยงหลาน ส่วนทางที่2คือปรับพลเอกอนุพงษ์ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแค่ตำแหน่งเดียวส่วนพี่ใหญ่มาเฉิดฉายในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนกลับไปดูประวัติโปรไฟล์ของบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์นั้นต้องถือว่าไม่ธรรมดาเพราะผ่านมาหลายสนามรบและเมื่อรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เขาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นขุนพลหลักในการยึดอำนาจทักษิณชินวัตรเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 10 ซึ่งในหนังสือสนธิคมช.ขุนพลปฏิวัติ 2549 เขียนโดยกองบรรณาธิการ INN กล่าวถึงพลเอกอนุพงษ์ช่วงหนึ่งไว้อย่างน่าสนใจว่า วันแตกหักในความสัมพันธ์ของอนุพงษ์กับทักษิณเดินทางมาถึงในวันที่ 19 กันยายน 2549 โดยผู้ที่มีส่วนสำคัญที่สุดคืออนุพงษ์แม่ทัพภาคหนึ่งในฐานะคุมกำลังและวางแผนการใช้กำลังเข้ายึดอำนาจได้อย่างรอบคอบและราบรื่นโดยใช้กำลังทหารส่วนใหญ่มาจากกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งทางอนุพงษ์ขอไฟเขียวบิ๊กบังโยกย้ายทหารระดับผู้บังคับการกองพัน 129 คนรองรับไว้ก่อนหน้านี้แล้วทำให้หัวหน้าหน่วยคุมกำลังเป็นคนของอนุพงษ์ทั้งหมดหลังการรัฐประหาร 2549 ต่อมาอีก1ปีอนุพงษ์จากแม่ทัพภาคหนึ่งพุ่งทะยานสู่ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ 36 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2550 และอยู่ในตำแหน่งยาวนานถึงกันยายน พ.ศ.
2553 จากนั้นเขาได้เลือกมือดีที่สุดเก่งที่สุดสืบทอดตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนที่ 37 นั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเตรียมทหารรุ่นที่ 12 นั่นเอง ต่อมาอนุพงศ์ก็ถูกชวนเข้าสู่วงจรอำนาจเข้ามาคุมกระทรวงเกรด A บวกอย่างมหาดไทยสืบเนื่องมาเกือบจะ 8 ปีแล้ว ที่ผ่านมาการบริหารงานราชการแผ่นดินในกระทรวงมหาดไทยถือว่าไม่ได้โดดเด่นแต่ไม่ได้มีแผลอะไรมากนักแต่สิ่งที่พลเอกอนุพงศ์อาจจะดูบกพร่องในสายตานักการเมืองนักเลือกตั้งคือการไม่เอางานการเมืองเลยไม่ปฏิสัมพันธ์กับสสไม่เข้าหาใครและไม่ให้ใครเข้าหาวางตัวเป็นเจ้าสำนักที่อยู่บนภูไม่ลดตัวลงมาเพื่อการเมืองอะไรทั้งสิ้นสนใจเพียงน้องรักพลเอกประยุทธ์คนเดียวทำให้มักติดตามไปไหนมาไหนแทบทุกย่างก้าวด้วยบุคลิกท่าทางและนิสัยส่วนตัวทำให้วันนี้พลเอกอนุพงศ์กลายเป็นจุดอ่อนในกลุ่ม3ปอทำให้ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งแม้แต่ละคนจะออกมาระบุว่าไม่มีใครบั่นทอนความสัมพันธ์กว่า 50 ปีของ3ทหารเสือกลุ่มนี้ได้แต่เชื่อว่าถ้าพลังประชารัฐอยากมีโอกาสชนะศึกเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีความเข้าใจเข้าถึงการเมืองในมิติที่ลึกกว่าที่เป็นอยู่นี้เพื่อที่จะเกื้อหนุนให้ค่ายพลังประชารัฐไต่คะแนนตีตื้นขึ้นมาบ้างเพราะจะสู้กับค่ายเฮียโทนี่ที่กระแสดีวันดีคืนแบบสูสีบ้างมิฉะนั้นแล้วอาจได้เห็นแลนสไลด์อีกครั้งในพุทธศักราช 2566 นั่นเอง